แล้วมีหวี
แล้วมีผม
รู้สึกเริ่มแฟต อ้วนอีตายลดน้ำหนักบ้างแต่เธอ
เขียวด้วยเลี้ยวกู
ไม่พอเขียวด้วย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับช่องเหนือไปไหน เย้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนรถบัสนะคะ ซึ่งในทริปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เหนือขึ้นไว้นะคะ ปึ้ง
แล้วจะอะไรระหว่าง
ว่าจะกำลังจะครบหนึ่งปีแล้วที่เราเนี่ยกำลังจะไปสุราษฎร์กันนะคะแต่ว่าเปลี่ยนแปลงก็คือรอบนี้เราไปกับรถบัสนั่นเองอ่
ไอ้ นะ
อลังเอ่ออลังการแบบหรูขึ้นกว่าเดิม luxury นะฮะ
ะ ถูกต้องใช่แล้วแล้วก็เราก็มีสมาชิกในทีมที่
เหนื่อยจากนครเซเว่น
เปลี่ยนไปด้วยใช่ แล้วก็มีน้องๆวันนี้ ก็เดี๋ยวมารอให้กำลังใจน้องๆกันแล้วก็
ใช่
มารอลุ้นกันว่าการเดินทางของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ลุงนั่งเหรอเกี้ยว บริเวณมุมด้านขวาด้านบนนะฮะหนึ่งสองสามทุบให้แตกแล้วก็ดันออกไป ถูกต้องค่ะ แล้วก็คนที่จะเป็นทุบมันจะต้องเป็นคนที่ เอ่อแข็งแรงนะฮะ
คนคนนั้นก็คือ
คุณครูกรศินีนะ เป็นคนทุบแล้วก็ ให้คนอื่นออกก่อน เพราะว่าเราเป็นครูเราต้องให้คนอื่นออกก่อน
ซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่โรงแรมนะฮะเราจะไม่บอกชื่อโรงแรมถ้าสปอนเซอร์เข้าเราจะบอกชื่อนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมสุภากันแล้วเดี๋ยวประมาณสี่โมงสี่สิบก็จะลงมา ซ้อมเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ตลาดศาลเจ้านะฮะคลิปนี้จอยๆไม่ได้มีอะไรมากทุกคนตอนนี้เราอยู่ในห้องแล้วนะฮะซึ่ง
แต่
ที่ปัญหาคือ
ห้องห้องเย็นมากเลยนะ
แต่ห้องเราแอร์ไม่ติด รีโมทแอร์อยู่ไหนแล้วบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์แล้วเซ็นเซอร์คืออะไรอยู่ตรงไหนไม่ทราบเอ่ยงง นี่นะทุกคนแต่ว่าอย่างหนึ่งคือที่ดีที่สุดนะฮะในครั้งนี้ก็คือ เป็นวิวที่โรงแรมของเรานะฮะติดแม่น้ำนะฮะไม่รู้ว่าทุกคนมาถึงห้องแล้วจะทำอะไรบ้างนะแต่ว่าเราจะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะทำไม่ใช่ดิเล่าแหละ สาม สองหนึ่งตอนนี้เหรอสามสองหนึ่ง โอ้โห เจ็บเฮ้ยนุ่ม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 
นุ่มเหรอได้อยู่ได้อยู่
นุ่มนุ่มนุ่ม
เฮ้ยได้อยู่ soft touch soft touch
แต่ว่ายกเว้น ยกเว้นไอ้นั่นอะรีโมทเมื่อกี้อะ
เออมันก็ไม่ควรสมควรกระโดดหรอก
แข็งเกิน ตอนนี้นะฮะเรากำลังไปหาอะไรกินกันที่ตลาดศาลเจ้าเหมือนเดิม ซึ่ง หิวมากกินข้าวล่าสุดก็คือตอนตอนเช้า แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ก็
กูไหนครับ
เออนั่นแหละไปตลาดศาลเจ้า คือตอนนี้ออกหมดแล้วเพิ่งเคลียร์เออเพิ่งซ้อมงานแล้วก็หิวด้วยแวะนี่ก่อนเร็วขวามือ นี่แหละ
เออเออฝากชิมกันฝากชิมกัน
เอากุ้ยช่ายชุดหนึ่งครับ นี่นะของดีของเด็ด
ที่ตรงปลาอันร้านตรงเขาดีอร่อยมาก
ที่เป็นผู้หญิงขายไหม
แต่มันมันไปหน่อย
ใช่
แต่อร่อย
แต่เดี๋ยวนี้คือแบบชิ้นใหญ่มาก
ตัดเลยนะครับ
ใช่ครับ
อร่อยนะครับ
นี่ครับโปรโมทแล้วครับโปรโมทได้
ครับผมโปรโมทเลยครับกุ้ยช่ายครับอร่อยอร่อยนะครับ
ที่ตลาดศาลเจ้าทุกคนสามารถไปกินได้
มาได้
ใช่
มาศาลเจ้าต้องแวะกินกุ้ยช่ายนะครับ
โอ้ ชิ้นใหญ่มาก
คือใครมาที่นี่ก็คือต้องมาแวะร้านนี้เท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่หลายร้านมาได้ครับ เดี๋ยวทำไม่ทันครับร้านเดียว กุ้ยช่ายครับคุณ
ทุกคน ใครที่มา
네, 맛있어요.
วันนี้ทำเกาหลีนะคนนี้
맛있어.
ตอนนี้นะ เวลาตีหนึ่ง เพิ่ง ทำงานเสร็จนะ คือคลิปนี้เนี่ย ขอบอกก่อนว่าไม่ใช่เป็นการเที่ยวแบบจริงจัง มันคือการที่แบบว่ามา ทำงานด้วยช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราต้อง อ่าทำงาน คือมันเป็นงานขององค์กรองค์กรหนึ่งที่เราต้องมา แข่งกันเนาะอืม ทีนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยบอกก่อนว่าเป็นการที่ใช้ชีวิตส่วนมากก็คือกลางคืนที่ได้แบบถ่ายคลิปกินเที่ยว อย่างเช่นเมื่อคืนเราไปตลาดศาลเจ้าก็ช่วงเวลาทุ่มนึงละอะไรคือช่วงที่แบบว่า กินข้าวกันแล้วก็กลับมานั่งกันทำงานต่อนะจนถึงตีหนึ่ง ตอนนี้เวลาตีห้านะฮะ ซึ่ง อาจจะไม่ใช่เที่ยวแบบจ้าๆทุกคนมันคือการเที่ยวทำงานบอกแบบนี้ก่อนนะฮะ ใครบอกเออมาสุราษฎร์ทั้งที่เห็นไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เลยใช่ฮะเรามา ทำงานจริงอาจจะไม่ได้มีมีที่เที่ยวจ๋าๆแต่ว่าจะมี เอ่อ ของกินแล้วกันเพราะที่นี่อาจจะแบบเน้นกินเน้นถ่ายตอนที่แบบกินเดินพักผ่อน ใช้ชีวิตกลางคืนมากกว่านะฮะใช้เวลาทั้งหมดสี่วันในคลิปเดียวนะฮะปกติจะเป็นว่าสี่วันประมาณสามคลิปสี่วันสองคลิปแต่ครั้งนี้คือสี่วันหนึ่งคลิป
สวัสดีค่ะนี่เราอยู่ในช่อง nuepainaii นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับบรรยากาศการ ประกาศผลนะคะ
การแข่งขัน
การแข่งขันนำเสนอประกวดนำประกวด
นำเสนอ
ประกวดประกวดโครงการ To Be Number One นะคะวันนี้ค่ะเราก็รู้สึกยินดีมากค่ะที่เราได้รับฟังผลในวันนี้นะคะซึ่งเราก็รู้สึกซาบซึ้งพระคุณของทุกแบบอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนรีนะคะที่ ได้น้อมนำโครงการ To Be Number One เนี่ยเข้ามาในโรงเรียนของเรานะคะ
โอ้ยบอกก่อนนะคะว่านี่คือคนนำเสนอด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
เป็น
เดี๋ยว ตัวแทนของโรงเรียนวัดราชนีเฉลิมจังหวัดสงขลาค่ะมาแข่งขันระดับภาคนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะได้ไปต่อระดับชาตินะคะ
วันนี้จะมาเปิดกระเป๋ากันนะคะ
What in my bag
อะไรนะ
What's in my bag ค่ะ
มีหมวกนะคะที่ตลาด
คิดว่า
มีอะไรบ้างอ่ะ
ที่บ้านเราก็มีอะ
มีอะไร
มีหมวก
หมวกอะไร
หมวกแก๊ป
หมวกซื้อมา ยี่สิบบาทนะคะ
ของเราซื้อมาร้อยหนึ่ง
เราชนะเพราะเราถูกกว่า
แพงกว่าเราซื้อของดีอันนี้ของก๊อป
เรามีแว่นนะคะ ไม่ได้สายตาสั้นไม่ได้อะไรนั้นคือวันนาบีอยากจะมีขึ้นมา
แล้วเราล่ะ
เราก็มีแว่นนะคะ
เรามีสองอัน
เรามีอันเดียว
เราเป็นเด็กเออ
เออ
เรา
มีหวี
เราไม่มีเพราะผมเราสวยอยู่แล้ว
เรามีผม
เรามีแป้ง
เราก็มีแป้งอันแค่นั้นเองเหรอ
แป้งเองนั่นแหละ
อันใหญ่
ไม่ได้เปิดมาพบอันนี้เลย
เล่นใหญ่ได้ไหม
อันนี้เอามาเอามาแบ่งๆที่จริงที่บ้านอันใหญ่กว่านี้อีก
คือแบ่งใส่ขวดมาก เรามีน้ำหอม
พี่หอมใครสั่งมาจากไหน
ซื้อจากพิมพ์พานะคะทุกคนแม่เรากดได้มา
เราไม่มีผมว่าเราหอมอยู่แล้ว อาบน้ำตอนเช้า อาบน้ำตอนเช้าอาบน้ำตอนเช้า อะไรอย่างนั้น
ผ้าคีริว
ผ้าอะไร
อยู่สมกน่ะ
นี่ผ้าเช็ดมือเรานะ
ผ้าเช็ดเตาแก๊ส
ไม่เช็ดจมูกเช็ดน้ำมูก
ที่เช็ดขี้มูก
กลิ่นหอมมาก มาแล้วฮะไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เยี่ยวหรือเปล่า
แต่ว่าเราสั่งอะไรที่เป็นของไปอ่ะสองอันเป็นเก้าของน้ำซุปหน่อยโบกัสไม่ต้องเยอะ
ใส่นี่กันยัง
ตับปี ไม่ได้ขอดูตับเลยเร็ว
ทะเลาะกันค่ะทุกคน
เรื่องการกิน
Enjoy นะทุกคน
อ๋อนึกว่าพกไปกินที่บ้านกันเลย ติดปากเชียว เออเมาเรื่องงานนี้เหรอ
อันนี้คืออะไรของใครนี่
หมู
รู้สึกว่าคุณยังไม่ได้
ไม่ใช่หมูมันคือปลา มันคือกินของปลา
ข้าวของบริการ
ไม่กินอ่ะ
พี่ขวัญอยากกิน
เอาเกี๊ยวกุ้งไหมโมนิก้าอร่อยมาก
มึงจองอันเดียวเมื่อกี้กูบอกอีก
อร่อยมากอร่อยมากจริง
เอาหมดเลยลูกเอาไข่หนึ่ง
ไม่เหนือไหนอ่ะ
อันนี้มันอันนั้นอยู่พูดเลยพูดเลยพูดเลย พูดเลย
มึงรู้ไหมน้ำหน้ามึงเออมากในตรงนั้น
ไม่อาจ
วันนี้เรามากินกันได้ผัดไปเลย กินกันได้ผัด
นี่นะคะก็คือว่า
ทุกคนคะ คือเราจะเล่าก่อนว่า คือทางคือทุกคนอ่ะไม่กินตับใช่ไหม แล้วก็มันจะมีคนหนึ่งที่กินตับก็คือ
พี่เหนือไม่เข้าใจเอาเล่าใหม่
นะคะแล้วก็มันก็หาตับอยู่ว่าตับมันหายไปไหน แต่ดูนี่นะคะทุกคนดูสิ่งที่เราคีบมาได้นะคะ นี่คือคนสั่งหาไม่เจอ
แต่คนไม่สามารถหาเจอ
มันไม่มีน้ำจิ้ม
ต้นนู้นจริงจังมาก
โต๊ะโน้นเขานั่งเงียบไม่คุยกับใครเลย
นี่รำคาญแกมากอ่ะ พูดหวยเช้า
เขาแวะแวะอ่ะ
นี่
มือขอบ้างดิ ตามใหม่ดิ
คลิปนี้ลงปีไหน
เพราะคลิปมาเลยยังไม่ลงเลย
ปีนี้ปีนี้
ปีนี้สิ้นปี
ใช่
วันที่สามสิบเอ็ด
ถูก
ขออนุญาตเติมเพิ่ม
เอาได้ค่ะ คลิปนี้ได้ลงปีไหนพอดีว่าจะรอดูอยู่แบบเดี๋ยว คืออดใจรอไง
ดูดูสองเลยสองเลย
รู้สึกเริ่มแฟต
เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
พี่
มีอะไร
อยู่ๆลงไปพี่ครับพี่พี่เอาไปรีวิวไอติม
ไอติมเนาะ นี่มาดูไอติมร้านนี้นะครับ มีพนักงานโจหน้าหน่อยครับ
รีวิวรีวิวรีวิว รีวิวแบบว่าไม่อวย
อืม
แต่ยังอร่อย
อ่ะ จะรีวิวแฟต
มีรสเดียวเหรอ
มี
มีนะ
ไอ้
รู้ว่าใครโดนใครโดน
อืม
เป็นไง
อร่อย
ทุกคนนะคะ
กินไอติมแบบว่าสาวแซ่บไอติมแบบละลายเลยอ่ะ
ทำไมเราหลักมกอ่ะ
เขาบอกจากนรก
ตาหน้าจมูกสองตาหูสอง
แล้วจมูกไว้เลย
กลิ่น ไม่แต่ที่นี่นั่งหัวเราะ
คลิปนี้เหมาะเหมาะเหมาะสำหรับคนที่เป็นซึมเศร้า
เอาไม่ฟันลูกอีกแล้วไม่ฟันลูกอีกแล้ว
ขอบคุณที่ทำให้เครียดในวันนี้ได้
นั่งเอาหมูพาที่สาวอาหารหัวเราะอ่ะ
คืออันนี้คือยั่ว ยั่ว
หลักรวยกลางคืน
ยั่วผี
ไม่มีใครอยากกิน
อีกแล้วกินที่ไหนได้ปั๊บ
ไม่ว่ามันจะบอก
เราจะ ขอโทษร้านชาบูด้วยการที่รีวิวนะฮะ
มันก็สวยอ่ะ
ขอต้นเด็ด ร้อย
หมดยังเนื้อ
นี่ นี่นะฮะเลยห้าดาว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อันแบบ
ฮะแฟด อะไรอ่ะ พี่เข้าขอแฟด
เอาไปดูหนึ่งค่ะ
ให้คนแฟดหนึ่งอ่ะ
โค้ดใหม่เหรอโค้ดใหม่เหรอ เอาจุ่มเหรอ
ก็เอามาเสริมหน้าพี่โมเลยแต่เดียว เอาไอติมคนแฟด
ถ้าแปลไทยก็คือ
คนอ้วน พี่ครับแฟดหนึ่ง โอเค หนึ่งครับ
ฮอกไกโดค่ะ
เออสองเลยครับ
อีกแล้วเหรอ ไอ้นั้นทำบอได้อยู่อย่าเอานี่
นี่นะฮะเป็นนมฮอกไกโดนะฮะ กลิ่นหอมมาก อืม อร่อยมาก พูดดีเลย กินแบบว่า เงียบๆแต่อร่อยนะ
ต่อเราต่อกรกันดีกว่า
มา นี่เริ่มก่อน
วันนี้เราอยู่ศาลเจ้าฮกเกี้ยน มาเดินเวียนอย่างสุขใจ
อยากอาเจียน กินชาบู อิ่มหลาย
ๆพูดอะไรความหมายมีไม่มากมาย
ๆอ้วนอีตายลดน้ำหนักบ้างแต่เธอ
ผู้พับอันนี้บอกใคร
กรอน
วันนี้เราจะไปไหนน้องปุ๊บปั๊บ
ไม่รู้ครับน้องว่า จะไป
แชะ
แชะ
เดินสองคนมีคนน่ารักสอง
เอ่อ คนหนึ่งพองคนหนึ่งผอม คนละกั้ว ไป
เจ้าของเดนตามมาเอากล้องแล้ว
ยีนหัวแป้วลูบลูบหน้าผากอยู่ตรงนั้น
ไปไหนอ่ะ
พี่ระวังรถ
ยืนหัวแป้ว แต่จะพี่เหนือไปฟัง
ไม่ มันมันมันคล้องจองเฉยๆน้องไม่ได้ว่าพี่เขาหัวแป้วหรอก
เปลี่ยนตลอดเลย
เฮ้ย
เผลอไม่ได้เลย เผลอเผลอเสียเกาะล้อไปลากไปด้วย
ไปเลยค่ะก็
เออทุกคนเจอกันนะ
เจอกันที่โรงแรม
แปดไหม
เขียวด้วยเลี้ยวกู
แฟดไม่พอเขียวด้วย
ฟิลกระสืออะไรอย่างงี้
ใช่อยู่
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการ เอ็ม โอ ยู กับลุงรถตุ๊กๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะกลับมารับเรานะคะ
ลุงขับรถดีๆค่ะ
ไอเดี๋ยวไปโหลดรูปเลยนะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะคนไทย
เดี๋ยว
หนูปวดรีคู่ค่ะ
จะเอาเธอนั้น
บ๊ายบายเซญ่า บ๊ายบาย
แฟนมานะคะวันนี้นะสำหรับการมาเที่ยวของเรานะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะวันนี้รูปก็ไม่ได้นะคะปวดขี้ก็ปวดขี้ เฮ้ยน้อยค่ะ
สามคนช้อปปิ้งห้องน้ำสาม
ห้องน้ำสามห้องคือจองปวดขี้ทั้งสามคนเลยงง
เกิดอะไรขึ้น
ลบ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 
มันสั่นไหม ตู้ลงเลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอเอาไม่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 
ใช่
มูนี่
อุปสรรคมากแฟดก็แฟด
เอาไปมาเร็วมาเร็ว
บิดไล่ยังบิดเปิดไล่อยู่ไหม
ไม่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 อันนี้นี่ไฟอยู่ไฟอยู่
เออค่ะตัวสายยังเป็นไหนอยู่ไหนนั่นอยู่ไหน
ลงเหรอ เร็ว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 บอกว่าขับช้าๆหน่อย
ลุงคะขับช้าๆหน่อยนะคะ หนูถ่ายรูป
ถึงจะจอดเลย
เอาเร็วเอาเร็วขมแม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 ว
จอดทำไมอ่ะลุงคะขับช้าๆหน่อยนะคะจอดทำไมอ่ะลุงคะขับช้าๆหน่อยนะคะ
ก็มึงบอก
โอเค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 
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
โอเคตอนนี้เราก็ ถึงที่รีคู่ ทุกคนต้องรีบแล้วตอนนี้
ที่นี่ห้องตรงนี้ห้องน้ำที่เข้าดีกว่าเนาะ
พี่พี่ข้างล่างมีนะพี่ อ๋อเดี๋ยวมัน
อยากสนใจชาวบ้านเรา
ใช่มันดังไม่ได้ไง
ทำไมในรูปในในกระจกสวยในรูปไม่สวย
มึงกูตากูตาคือไล่แค่นี้แบบลืมไล่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่พอพี่เมฆจะกลับมา
นี่คือแผนของ
นั่นกับใครอ่ะ
โอ้
นอนคนเดียว
ตรงนี้คนเดียวหมดเลย ปิดคลิปเลยกัน เย้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ enjoy แหละเอออ่ะเป็นไง enjoy ในคืนสุดท้ายที่แม่งคือแบบ โคตรแบบมีความสุขมากๆนะเป็นการที่ จอยรุ่นน้องคนอื่นๆด้วยมีความสุขมากได้ทำความรู้จักกันเยอะมีความทรงจำกันเยอะด้วยก็คลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะช่องnuepainaiiแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็น contact ของทุกคนไว้ใน description นะฮะก็ ทีนี้ฮะสุราษฎร์ครั้งที่สองของช่องnuepainaiiนะฮะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
แฟดไหม
เขียวด้วยเลี้ยว
แฟดไม่พอเขียวด้วย